เดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยนั่งเรือแล้วก็ใส่ชูชีพเดี๋ยวผมก็จะใส่ชูชีพแล้วก็เดี๋ยวไม่นานครับถึงเกาะล้านดูไฮไลท์เลยดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหลายหาด
หนึ่งสองสาม
สังดาวค่อยๆตีโค้ง
ตีโค้งใกล้ๆ
น้ำนี่ใสมากนะเป็นสีฟ้าๆนะครับนี่แล้วทรายขาวมากนี่ดูแสงดาวจะทำอย่างนี้เขาดูตาลูกเปล่าโอ้สุดจัดโอ้โหเขินนี่น้องเอ๋ยเราโอ้ยน่ารักจังเลยเธอชื่ออะไรอ่ะ สวัสดียามเช้าครับที่พัทยานะครับ วันนี้เรามานอนกันพักที่ มีสเปนครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้น้องเอ๋ยกับน้องแสงดาวเนี่ยข้ามไปเที่ยวเกาะล้านนะครับ นัดกัน9โมงเช้าแต่ตอนนี้คือ9โมงครึ่งยังไม่โผล่มาเลย ไม่รู้ว่าห่วงสวยหรือว่า ยังไม่ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนมาถึงดึกครับก็ช่วงเวลาตี 1เลยนะครับ ก็เข้ามาหาที่พักที่เป็นโซนที่ในตัวโซนพัทยาใต้นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับให้น้องพักผ่อนเต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวนั่งเรือเนี่ยน้องไม่เคยนั่งเดี๋ยวอาจจะเมาได้เพราะว่านั่งรถน้องยังเมาเลยนะครับแผนการเดินทางวันนี้ก็คือไปเกาะล้านแล้วก็เที่ยวในพัทยาอาจจะนอนที่นี่หนึ่งคืนก็ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามชมการเดินทางของผมน้องเอ๋ยน้องแสงดาวครับสาวสวยในทริปนี้ที่จะ มาให้พวกเราได้เห็นความน่ารักของเธอครับและที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยเอ๋ยบอกจะมาว่ายน้ำเย็นนี้ถ้าเรายังอยู่ ป๊อ อ่ะเดี๋ยวดูบิกินี่สาวลาวนะครับ ว่าจะได้เห็นเปล่านะนี่เอ๋ยนี่เชื่อไม่ได้นะครับโวกเวกโวยวายตลอดทางแล้วก็อยู่ในห้องก็เสียงดังมากเมื่อกี้เคาะประตูเรียกบอกว่า รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เจอกับนะเดี๋ยวเราน้องแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบริเวณโซนที่เป็นท่าเรือแล้วนะครับ เราจะต้องเอารถไปจอด
อ๋อรถต้องจอดอยู่นี่
เข้าช่องซ้ายเข้าช่องซ้าย
ป๊อดตึกสูงขนาด
นะครับ เดี๋ยวต้องไปฝากลูกทะเลแสงดาวเทนทะเลไหมลูก
ว้ายทะเลสีเขียว
อันนี้น้ำลึกมาก
อ้าว อันนี้น้ำคือแบบมันบอกคือน้ำตอนอยู่หาดอันนั้นนะ ตอนอยู่ชะอำมัน
แล้วก็จะมีมันจะเล่นไอ้พวกไอ้ที่แบบคล้ายๆกับไอ้ที่มันบินได้อะที่เราเป็นร่มอ่ะ
อ๋อลมคืออันอยู่วังเวียงอันติโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม
ริมข้างๆนี่มีที่นั่งพักผ่อนด้วย
นี่ เอามา
ที่จอดรถก่อนนี้น่าจะได้อยู่อันนึงนะครับ แต่ว่ามัน ไม่แน่ใจเสียตังค์หรือเปล่า พี่เจอแล้วพี่เสียบก่อนแล้ว อย่าช้านี่ โชคดีมากมาถึงเจอเลยปกติหายากมากเลย
เจออันนี้นี่ติ เอ้ย บนได้
อ้าวโอเคจอดรถก่อนครับเดี๋ยวจะพาเอ๋ยไป เที่ยวที่แถวๆโซนกันนู้นนะครับ
เลี้ยวไปเลี้ยวมา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายอันนี้เหรอ
เออเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยจะลืมอายเลยนะแต่เห็นเขาแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักเซ็กซี่เอ๋ยจะลืมอายเลย ลงเรือลำนี้เอ๋ย
เยอะค่ะคันนี้เนาะ
เออไปนั่งเรือใส่ชูชีพด้วยนะ ครับเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยนั่งเรือแล้วก็ใส่ชูชีพเดี๋ยวผมก็จะใส่ชูชีพแล้วก็เดี๋ยวไม่นานครับถึง เกาะล้านแล้วก็จะค่อยไปเช่ามอเตอร์ไซค์หรือแม้กระทั่งเช่ารถใหญ่แล้วก็เดี๋ยวก็ ค่อยเที่ยวกัน3คนครับ นี่ครับ เรือสตาร์ทแล้วครับน้องเอ๋ยเมาเรือแต่ยังไม่ออกเลย หน้าตาไปแต่ไกลเลย แกต้องมองไกลๆอ่ะ นะครับเรือ
มันบ่มีหยังให้เบิ่งใกล้ๆนะ
มันมองแต่ข้างพื้นมันก็โยกไปโยกมาถ้ายิ่งเรืออยู่กับที่แล้วแบบมันโคลงเคงเงี้ยมองก็เมา
โอ้ยกล้องอันน่ะใกล้หน้าเกินไปตีนตาเห็นเบิดละ
เฮ้ยจะตีนคนอะ แสงดาวนั่งเรือครั้งแรกเปล่าแสงดาวนั่งเรือครั้งแรกไหมใช่นะ
ตีนตา
แสงดาวไม่ใช่ขนาดไอ้นี่นั่งทั้งรถทั้งเรือทั้งเครื่องบินตลอด
มันย่านแล้วก็ก็แต่แค่น้องเอ๋ย
เออ มันจะโวยวายโวยวายก็ตั้งแต่ตอนอยู่บริเวณโซนที่เป็นสะพานคนเขาก็มองกันเที่ยกันสองคนเนี่ย
ตีนตาตีนตา
เดี๋ยวเดินทางนะครับตอนนี้เรือออกแล้วมันจะไม่โคลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงไม่ไกลครับก็จะได้เจอบรรยากาศการเดินทางไปเกาะล้านนะครับผมก็หลายปีแล้วมาครั้งนี้นะครับพาน้องๆไปเที่ยวชมอีกครั้งนึงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับพอจำทางได้อยู่ไปเลย
ดำเยี่ยมดำเลยโอ้ยดำ
ถึงแล้วนะครับเกาะล้านเร็วไหม
เละ
เดี๋ยวถอดชูชีพถอดชูชีพ เดี๋ยวจะถอดชูชีพแล้วก็จะลงไปเที่ยวเกาะล้านนะครับนี่ ดูสภาพก่อน รับประทานน้ำทะเลเลยนะครับเมื่อกี้เจอคลื่นซัดเข้าไป ได้อยู่ประมาณสัก20 นาทีครับโอ้โหนี่ถ้าเป็นเรือใหญ่นี่จะนานนะเนี่ยตรงนู้นนะเห็นปะ
เออแม่
ครับ
รู้สึกว่ามันใกล้แต่
ชุดทูพีซอยู่ข้างในเสื้อนี่ใช่ไหม
ฮะ
ชุดทูพีซ
โอ้ยความจริงนะคันได้เครื่องดีนะถอดออกโคตรคักเลยแต่นี่ถอดบ่ได้
เพราะว่าไม่มีอะไรจะโชว์
เพราะว่ามันบ่ดี
พร้อมพร้อมโทรศัพท์หายไหมโทรศัพท์ ถ้าหล่นลงร่องนี่คือพี่ไม่ลงไปดำให้นะพี่บอกก่อนเพราะมันลึกมากเลย
ดำก็ไม่ได้อะไร
เฮ้ยได้สิพี่เซียนอยู่เสียพี่ เป็นไง
ดำไม่ได้
จะเพิ่งเอาออกมาได้ไหมเนี่ยถ้าหล่นลงไปเนี่ย
ใช่เอาใส่ถุงอันนี้มันถึงปลอดภัยคุณพี่
น้ำตอนนี้ประมาณ
คุณพี่เอาใส่ถุงอันนี้
เกือบ 10 เมตรต้องเป็นท่าเรือเนี่ย
อันนี้ก็ได้
โทรศัพท์อะไม่มันน่ากลัวมันกลัวมันตก
เขาทะเลาะกันตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่บนรถแล้วครับตั้งแต่แล้วถึงเกาะล้านจะทะเลาะไม่หยุดเลย <laughs> นะครับถึงแล้ว คราวนี้จะต้องไปหามอเตอร์ไซค์เช่าอ่ะเอ้ยดูน้ำเห็นปลาไหม ใสมากเห็นใสๆอย่างนี้เห็นพื้นที่ประมาณ3 เมตรขั้นต่ำ อาจจะให้เช่าบริการมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถนะครับเราไปดูก่อนว่าเท่าไหร่ เอ้ยพวกน้องแสงดาว คันนี้นั่นรถคนละคันน้ำมันเต็มถังเต็มที่ไปพี่เอาคันใหม่เจ้าเอาคันนู้นไป
คันไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวเอาคอใส่ใต้เบาะเอา ใครขับแสงดาวขับรถเอ้ยครับ
กระเป๋าใส่ใต้เบาะได้นะครับใต้เบาะมีที่ใส่กระเป๋าอยู่นะครับ
ไปลุย ดำแน่นอนถ้ามาเกาะล้านพี่จะบอกให้แล้วก็จะแสบทั้งคืน
แน่นอนพูดซะน้องผมไม่อยากจะออกเลย
แม่นบ่อยาก
ไม่เคยมา
แมน
ดำจริงๆดำมาก
ใจพัก
ใจ
ๆอยู่มา2 วันนี่คือดำกลับไปเลย
กลับไปก่อนจะโมใหม่จริงไหม
ขึ้นรถเลยอ่ะเอาคันนี้อ่ะให้คันใหม่เลยมาเอาของใส่ใต้เบาะเลยแสงดาว
เอาของใส่ใต้เบาะได้ลูก
ตรงไหน ตรงไหน
ของนี่เอาใส่บ้าง
อ่ะ เปิดบอกไงครับเนี่ย
เปิดพี่ตัวซิดนะพี่เปิดที่ซิดเนี่ยแล้วก็เปิดตัวนี้
อ๋อโอเค
ค่าเปิดบอก20เนี่ย แต่วันนี้ฟรีแล้วกันวันนี้
เออเอาฟรีสักอย่างก็ได้นะ
กินมัดฟรีแล้วเห็นก็ถือสีแดงไหม
<laughs>
ตัวเองจะใส่หมดเลยเหรอแป๊บนึงใจเย็น
เดี๋ยวผมจะนำหน้าน้องให้น้องตามนะครับพอดีพี่เขา
อันนี้หิ้วก็ได้คุณพี่
เปล่าตรงนี้แขวนได
ให้แผนที่เที่ยวรอบเกาะนะครับ มันจะมีไฮไลท์อยู่เกาะสองเกาะนะครับนะ
้ของตัวเองใส่ไหมเดี๋ยวจัดระเบียบให้จ้าสักครู่จ้า
เอาแหวน
ขอบใจหลายบริการ
โอเคจ้าเชิญครับ
เชิญเชิญเชิญอ่ะใครขี่แสงดาวนะ
โผล่หน้าโอนนะโผล่หน้ามาหน่อยเลยนึกว่าไม่โผล่
ทุกคนตอนนี้ค่ะกำลังขี่รถจักรออกจากกันก็นี่ไปเที่ยวเนาะโดยพี่น้องแสงดาวเป็นคนขับ
มันน่ากลัว
แล้วก็ไอายอันแน่ขับของไอายอันแน่ไป
อ๋อพี่อันแน่ดีกว่าอันแน่ทัวร์
เจ้าแม่แล้วพี่อันแน่ออนทัวร์ ฮะ
เชิญไหมคุณเชิญ โอ้ไปโอ้ไป
ไป
ถึงแล้วเหรอ
อันนี้คือ
ยังจะบอกว่าเดี๋ยวไปทะเลเลยทีเดียวดูไฮไลท์เลยดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหลายหาดแต่ว่ามันจะมีหนึ่งหาดที่ว่าน้ำใสสวยนักท่องเที่ยวเยอะไปหาดนั้นเลยนะ
โอเค
เพราะว่าเราจะวนอ้อมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็น้องก็ขี่ตามมาแล้วก็ไปเจอหาดนี้แล้วก็ขี่วนรอบเกาะแล้วก็เหมือนธรรมดา
ไปเลย โอเค
แต่ว่าของมาเรื่องนี้ของขายเพียบเลยถูกกว่าในข้างหน้านะเอ้ยซื้อข้างหน้าหมดแล้วดิ
เออแม่น
หมดไปกี่บาท
หมดไป500 บาท
5,000
500
เออ
เออ
นะโอเคแสงดาวว่าไงโอเคนะ
โอเคค่ะ
แสงดาวนี่น่ารักจังเลย
เดี๋ยวแสงดาวนี่พร้อมเปิดแล้วนะ
พร้อมเปิด
พร้อมเปิด
พูดอย่างนี้เปิดก่อนดีฝ่า เปิดก่อนเลยได้สวยขนาดไหนดูก่อนดิ
มันร้อนกันแดดมันแรงกันพี่
แหมเราก็จะดูแสงดาวเซ็กซี่ดูไอ้เซ็กซี่พอโอ้ยทูพีชเอ่ยมาแล้ว
นี่ปกจะไม่เหลืออะไรแล้วเราต้องไปที่ร่มๆก่อน
ไม่มันที่นู่นไม่มีที่ร่มนะจ๊ะมันมีหาดทรายเดี๋ยวพี่จะพา
แต่ยังไงมันก็จะมีลมหน่อยไง
ได้เดี๋ยวจะพาไปที่หาดเลยจบเลยนะเอาที่คนจะเยอะจะได้เปิดแบบไม่ต้องอายใคร
Yes
จัดไป
จัดไป มามามา
เอาส่งดาวอยู่นะ
เฮ้ยยาเฮ้ยยา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยว
ดู GoPro ด้วย GoPro ก็ลงมาหน่อย
เออได้แล้วได้แล้วหนึ่งสองสาม ผมอ้ายมันรุดไหม
มันนี่แหละมันมาทะเลก็ต้องสลายผมโชว์
หนึ่งสองสามเออ
หันหลังหันหลังหันหลัง
หนึ่ง
ต้องทำนี้หน่อยนะ
หนึ
ถ่ายรูปลูก่สาว
ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามให้แสงดาวผู้เดียววันนี้นะ
ไอ้
อ่ะฮะ
มาถ่ายพี่ออกมา
เออโอเค
แต่งดาวไปหนูไปถ่ายให้คุณพ่อหน่อยลูก
มึงมาถ่ายผู้เดียวจังน้อยมึงจะเสียใจเพราะว่าเวลาอยากได้รูปผู้เดียวมันบ่มีเนาะ
นั่นแหละมาตาเออให้น้องถือ
เออ อ่ะ จะจับกับอันนั้นเลย
มามือเดียวมา ถ่ายรูปคู่กับลูกชายครับอันนี้ลูกชายผมลูกชายผม อันนี้ใกล้ๆหน่อยได้อยู่อันนี้ลูกชาย
อันนี้ต้องกดด้วยไหม
ถือไว้เฉยๆพออ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือลูกชายนะ
ลูกชายครับลูกชาย
หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
ลูกชายหล่อไหมลูกชายหล่อมากเลย
รอ มาถ่ายกูผู้เดียวอีกวันนี้
หล่อมาก
ถ่ายไม่เป็น
ไป เดี๋ยวลูกชายถ่ายรูปก่อนลูกชายนี่คือเขา แต่งตัวตั้งแต่ตี 5ยัน 9:30นะครับแล้วก็ แวะรับประทานอาหาร ก็บนรถตลอดเลยช่วงที่ผมจอดรถแกก็นั่งแต่งคิ้วทาขอบก้น
อยากพูดจ้ะ
<laughs> นานมากนะครับแต่น้ำทะเลก็คือเหมาะกับการที่เธอได้มาเจอวิวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับก็จะเอาบรรยากาศเรื่องราวดีๆให้น้องๆได้เห็นได้รับชมทะเลไทยนะครับที่แสงดาวมาครั้งแรกรู้สึกว่าน้องน่าจะประทับใจกับการเดินทางมาครั้งนี้นะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์แสงดาวหน่อยหนึ่งแสงดาว สัมภาษณ์หน่อยหนูรู้สึกไงบ้างลูกสาว
ทะเลสวยมา
สวยมากนะคือคุ้มค่าไหม
ก คุ้มค่ามาก
แต่ว่าถ้าคุ้มค่าหนูต้องไปเล่นน้ำใสๆหนูไปดูทรายของด้านล่างป่ะน้ำใสเป็นสีขาวเป็นสีฟ้าๆเห็นไหมแต่เราขี่แล้วเราก็ไปนั่งเล่นริมหาดอ่ะเนอะวันนี้จัดเต็มให้แสงดาวเลยในฐานะที่มาเป็นนางเอกให้คุณพ่อนะลูก <laughs> นะเดี๋ยวให้ลูกโชว์ผ้าอ่ะหนูเอาผ้าแบบยกแบบโชว์แบบสวายสวายบนทะเลให้หน่อย แล้วก็หมุนตัวด้วยอ้าวลูกสาว
หมุนยังไงอ่ะ
นั่นแหละหมุนหมุนหมุนต้องมีพรีเซนเตอร์หน่อย
โอ๊ย โอ๊ยข้าวมันติดแล้ว
ให้มันปิวๆหน่อย นี่คุณพ่อฝากฝังคุณพ่อคุณแม่ฝากฝังมาว่าเอาลูกสาวสองคนของเข้าไปดูโอ้โหสวยมากเลยมันถ่ายรูปให้น้องสาวเนี่ย
กำลังส่งรูปนี่แม่
มันก็ดูแต่รูปตัวเองแหละแทนที่จะถ่ายรูปให้น้องสาวดูดิ
มันบ่ได้ <laughs> หนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสาม
น้องน่ารักน้องยังเป็นสาวสวยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นวัยทีเท่านั้นเราก็มาเที่ยวตามสถานที่แล้วก็แต่งตัวตามสถานที่ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้อง
อีดาวเมื่อกี้ถ่ายนะมึงเอากล้อง
คิดมาก คุณกรณาพูดเพราะหน่อยท่านผู้ชมเขาฟังอยู่
ตั้งมันบอกข้างมึงก็เอากล้องรวมนอนมันจะได้เห็นวิวหลายๆเอามาถ่ายมาอีก
อ๋อเหรอ
เออต้องเอากล้อง
อ้าว ถ่ายรูปให้น้องไม่เกิน2รูปตัวเองถ่ายแล้ว
อ๋อเธอจะเอาของฉันเหรอ
ใช่
นั่นแหละ ดูดิช่างภาพหลังข่าว <laughs> ดูช่างภาพหลังข่าว
พี่บังแดดได้หน่อย
บังแดดให้ลูกสาวหน่อย <laughs> บังแดดลูกสาวหน่อยช่างภาพหลังข่าวครับกับ
หนึ่งสองสาม
ลูกชายตัวดำ สวยเอ้ยโอ้ยสวยมากเลยว่ะ
ข้ามฟิวไป
ภาพปิวไป <laughs> ยนยอดข่าวดี
เอาขึ้นไปเดี๋ยวจะเอามาอีก
เอา
เอามาใกล้หน่อยหนึ่งก็ได้
โอ้
หนึ่ง
ดูบรรยากาศการถ่ายภาพของลูกสาวหลังข่าวกับลูกชายตัวดำครับ
ไป
โอเคเดี๋ยวพาน้องๆไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปหาดตาแหวนแล้วนะครับตรงนี้เป็นโค้งที่หักศอกแล้วก็ชันมากระวังนิดนึงแสงดาวค่อยๆตีโค้ง
ที่โค้งค่อยๆ
ไป
พี่นั่นแหละค่อยๆเดี๋ยว
ดูน้องกันดิดูทะเลอยู่ข้างหน้าน่ะ
อะไรอ้าว ท่านผู้ชมมันคือเป็นอีกอย่างที่สวยงามหลาย
ค่อยๆเด้อเบรกสองมือเด้อ
ว้าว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 
โอ้ เนาะ รถอันนี้ก็น่ามันเนี่ยรถกอล์ฟเนี่ยเอามาขี่เที่ยวน่าจะมันนะ
มืดมืดปั๊บมืดปั๊บ
ระวังระวังแสงดาวระวังเจ้า เขาให้เอารถไฟใช่ไหม
ฮะ
ห้ามรถยนต์รถไถ ลงถนนอ๋อรถเครื่องได้อยู่มอเตอร์ไซค์ได้อย่างเรา
แซงดาวมาก่อนแล้ว
โอ้น่าใส่มากเลยแค่ตรงขาไปไกลๆด้วยนี้คนเยอะนะ โอ้โหเอ้ยอยู่ข้างล่างนี่มันร้อนใจว่ะว่าป่ะ
ว้าว ว้าวว้าวมันคือว้าว
ว้าวเลยดูวิวดูวิวนี่บิกินี่เต็มเลย มีแต่ร้านอาหารว่ะ ขวางทางไม่ได้ด้วย
ที่ใส่ไฟเลี้ยว
ซ้ายขวา <laughs> โอเคจอดนี้ก่อนนะหาห้องน้ำก่อน
โอเค โอ้โห
เตียง101
ฮะ
เดี๋ยวตรงนี้101สนใจไหม คนเยอะ
นั่งเตียงไหมครับ
ไม่มีห้องน้ำอ่ะ ไกลห้องน้ำอ่ะ
ตัวละ50 บาทห้องน้ำฟรี
โอเค
ห้องน้ำฟรี
แต่ว่า
สั่งอาหารมากินด้านล่างได้
ครับนั่งก่อนนะแสงดาวจอดเนี่ยตัวละ50 บาทเองมา เดี๋ยวผมจะพาแสงดาวมาชมทะเลครับทะเลฝั่งอ่าวไทยที่สวยไหมแสงดาวถามก่อน
สวย
สวย
ชอบไหมลองไปดูที่หาดทรายแล้วก็ดูน้ำก่อนแสงดาว น้ำนี่ใสมากนะเป็นสีฟ้าๆนะครับนี่แล้วทรายขาวมาก เคยชิมน้ำทะเลหรือยัง
ไม่
อยากลองชิมไหม
ไม่อยาก
เอออร่อยนะ
กลัว
ดูดิแสงดาวดูคนเต็มเลย ตรงนู้นคนเยอะมากผมไม่จอดไงโอ้เป็นไงโดนน้ำทะเลแล้วรู้สึกเย็นไหม ว่าทำไมคนเยอะจังวะวันนี้ น่าดูดิ เพียบเลยอ่ะ นะครับ ตรงที่ด้านหลังผมนี่ก็เยอะนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะมาอยู่ตรงนั้นแล้วดูวิวตรงนี้ครับโอ้โหงามมาก โอเคประทับใจไหมพอใจไหม
พอใจค่ะ
แต่ยังไม่หมดเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนรอน้องอยู่ นะ
จะไปไหวไหมทำไมเยอะจัง
มา เดี๋ยวผมไป นั่งสั่งอาหารกับแสงดาวแล้วก็จะมีเอ๋ยนะครับแล้วก็จะนั่งตรงนี้สักพักหนึ่งตั้งใจว่า 5 โมงเย็นแต่ว่าอาจจะไม่ทัน 3-4 โมงก็กลับแล้วนะครับเพราะว่า
เอ้ยกลับมาเล่นน้ำ
ไม่มีที่พัก ถ้าได้ที่พักก็นอนถ้าไม่ที่พักก็ว่าจะขึ้นเหนือแต่ว่าคงไม่ไหวนะครับ เอ๋ยนี่เข้าห้องน้ำนานมากเลย
แต่เรายืนร
ทำอะไรได้
อเป็นชั่วโมง
จะกินอะไรแสงดาวสั่ง นะครับเดี๋ยวจะให้น้องสั่งอาหารนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกินกันนิดๆหน่อยๆเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางกลับนะครับทุกคน อ่ะ เอ๋ยหยุดนั่งก่อนดูชุดว่ายน้ำก่อนถูพีท
เออแล้ว
ดีดิ แสงดาวจัดการเคลียร์
ปล่อยมือได้ไหมทำเหมือน
นี่ยิงเอ๋ยแต่เมื่อกี้เข้าไปห้องน้ำ
ปกติ
ไปลองแล้ว
แต่งตัวมา30 นาทีใช่ไหม
บอแม่นแดงโต
นี่เหรอ
ไม่อยากได้ทิชชู่ไหม
เราทำอะไร
เมื่อกี้
เปิดกระเป๋าโดเรมอนเนี่ยเอามา <laughs> เรียกกันน้องไปผมอันนี้ลูกชายครับอันนี้ลูกสาว
เปิดจังได
แงะแงะ ตกลงจะไปเล่นน้ำกันไปเนี่ยแสงดาว
แค่ไปเดินจับน้ำ
ไป
ให้มันเย็นๆ
เอ๋ยไปเคลียร์ด้วยน้องจะไปเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวเรา ไอ้ทิชชู่อยู่ข้างในไม่เอามาล่ะ
อยู่ไหน
อยู่ในนี้แหละ
มันเหม็นไหม
ไม่เป็นอะไร ปกติเราลืมเอาทิชชู่มา เอ้ยอ่ะ เอ้ยหันไปข้างหลังเอ้ยแล้วเอ้ยจะอาย
ข้างหลังยังไม่ได้ทานั่นให้กูครับ
เอาไป
มันไม่มีอะไรน่าเลยนะพี่มันไม่มีอะไรน่าเผื่อเลยนะพี่นี่มันทะเลนะคะ
เออ
ขอน้ำกินก่อน
<laughs> ลืมไปพกน้ำมากินแต่ว่าเมื่อกี้เราสั่งน้ำปั่นน้ำอะไรมาอยู่นะครับ
กินน้ำได้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำได้แล้วก็เข้าห้องน้ำ
เออ
จะไปเข้าห้องน้ำอีกไหม ไม่นานผ่านเป็นชั่วโมงอีก
นี่สมัยก่อนนี้พี่ใส่ชุดดำปลาดำตรงนี้บ่อยนะเนี่ย ดำไปดูแล้วไม่ได้ไปยิง ไปไหนต่อเนี่ย มาทิ้งขวดทิ้งเลยอาแสงดาวตั้งให้ดีๆนั้นเป็นขวดน้ำพี่นะแล้วขวดน้ำมันมีก็ไม่กิน
กดน้ำตัวเองก็
เออ ขวดน้ำมีไม่กินไปกินขวดน้ำพี่เออมันเขินมันไปแล้วมันไม่มีความมั่นใจเดี๋ยวให้แสงดาวกับเอ๋ยไปเล่นน้ำเดี๋ยวก็รอกินอาหารนะครับ
หมด
เดี๋ยวสาวๆก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับโอ้ นี่มันชุดอะไรเนี่ยชุดบิกินี่หรืออะไรเนี่ย
มันคือบิกินี่
แต่แม่กับมันไปกิน
ซื้อมาเผื่อป่ะซื้อเผื่อครับป่ะเนี่ย
มันคือบิกินี่นั่นแหละแต่ว่า
เอาเหรอ
โอ้ยข้างล่างมันออกเขียวเนาะ
น้ำไม่ได้ใส่
นึกว่าซื้อมาเผื่อครับ อ๋อนี่ตกลงว่ามันใหญ่เกินเลยว่าอะไรมันเล็ก
มันไซส์พอดี
ลูกชายอันนี้ลูกชายไม่เป็นไรกันแต่ลูกชายทุกคนไม่ว่ากันครับลูกชายผม
ร้านไม่ธรรมชาติอะไรตัวแบบ
เออเอา เฮ้ยดีแล้วแต่ก่อนเขาซื้อมาเมื่อก่อนอยู่กับพี่เมื่อ5 ปีที่แล้วไงเขาคิดว่าเออเขาอ้วนอันนี้เขาผอมเขาเลยใส่ไม่ได้ชุดเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยเอามาใส่ใหม่
ตอนนี้มากินข้าวอยู่นี่ อ้วนขึ้นแล้ว
ใหญ่แล้วนะ
แล้วก็อันนั้นได้ของมึงอ่ะ
เออ โอ้ยนี่ทูพีช
มันคือกันเลือกใช้แต่มัน
บ้านแต่ละทูพีช
บ่ ทับใจเลยเพื่อมันจะได้ป้องกัน จัมเปิลต่อ
มันบอกอันนี้นะมัน
นี่ เขาเข้าน้ำไปสองรอบได้ครับเขาเข้าน้ำไปสองรอบแล้วนะครับวางมีดก็ได้ครับไว้นี่ขอบคุณครับพี่ อ๋อครับได้ครับขอบคุณครับพี่เครื่องดื่มชูกำลัง
มันแบบมันบอกแบบมันบ่เข้าเนื้อบ่เข้าอันนั้นอันนี้มันต้องใส่แบบนั่นแหละกูบ่ฮู้น่ะ
เอ้ยจะไปเล่นน้ำนะปิวไปกับน้ำไม่มีใครตามเก็บเลยนะเสื้อตำรวจเนี่ย
นี่แบบมันใส่กดงาน
นี่ดูแสงดาวจะทำอย่างนี้เขาดูตาลูกวาว เห็นสิวข้างหลัง
เนี่ยมันบนเนียนเนี่ยมันเป็นกาบกาบไปสมน้ามันได้นะคะ
มันจะได้ผัวคราวนี้ครับเอ๋ย
โอ้ย
นะ ยานเอ๋ยไม่ได้ผัวนี่คลิปนี้เราต้องทำให้คนดูว่าเอ๋ยก็มีดีนะ มีดีไหมเอ๋ย
No
เดี๋ยวก่อน
เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องจะไปเล่นน้ำกันนะครับ
ฮะ มึงลองถ่ายอันนี้เหมือนจับหันคือจังซี่เด้อแล้วอันนี้เหมือนกล้องวิดีโอเด้อ
เออ แบบสวยเปลี่ยนมึงแยกเลยละบัดนั้นเราค่อยแคปเอา
โอเคโอเค พร้อมแล้ว
เออ
กล้องวิดีโอแล้ว
มึงกูยันกล่องตกนะ กูยันกล่องตก อย่าตกใจได้แล้วมั้ง โอ๊ยระวังนะ
เร็วๆ ไอ้เอ๋ยอาย ไอ้เอ๋ยอายเดี๋ยวจะแอบตั้งกล้องไว้ ไม่ได้ละมา นี่ไง
ถ้าให้ถ่ายให้ต้องไปถ่ายรูปให้
นกคู่ขาวเขาบอกอย่าโวยวายอย่าโวยวาย เดี๋ยวเราจะมากิน เครื่องดื่มเย็นๆนะครับแสงดาวเหนื่อยไหมไปเล่นน้ำทะเลกับพี่เอ๋ย
เหมือนกัน
เชิญแสงดาวเปิดเอ๋ยแล้วที่ตรงนั้นเอ๋ยไม่นั่งอ่ะ
เฮ้ยเสื้อเอ่ยอยู่ทางพุทธ โอเค
ให้เอ๋ย หน่อยชุดบิกินี่สวยมากไม่มีอะไรโชว์มันยังอายอยู่นั่นแหละ
thank you
คนอื่นเขามีเขายังไม่อายเลย แสงดาวหนูเปิดก่อนเร็ว เหนื่อยไหม ส้มตำดูดิว่าเหมือนทางฝั่งกันโน้นไหม
เออคือกัน
มึงยังไม่กินเลยนะ ลักกี้มึงไปเดินนึกไม่อายถ่ายตาประชาชีพอพี่ถ่ายเนี่ยมึงทำมาแบบปิดอาย
ว่าอ้ายเข้ากล้องมันต้องอ้าย มันมีกล้อง
หน้าตาไม่น่าอายนะ น่าจะด้านหน้าดูรู้จักอาการละ
คนอื่นนะบ่สนแต่ว่ากล้องนี่เขาสน
นะครับก็คนเยอะดีบรรยากาศดีตอนนี้คือสนุกพอเวลาเริ่มเที่ยงเนี่ยคนเริ่มหลายนะรู้สึกว่าชอบบรรยากาศการเดินทางมาบางเอ้ยไม่ใช่บางแสนดิ
ตาแหวน
เกาะหัวล้าน
หัวล้าน หาดตาแหวน
นั่นแหละที่นี่ไฮไลท์เลยนะครับก็อย่าลืมมานะผมคงไม่ได้ไปเกาะไหนนอกเหนือจากนั่งเกาะนี้แล้วก็ให้น้องเล่นน้ำจนหายเหนื่อยตอนแรกให้น้องๆเอาชุดว่ายน้ำมาไปเปลี่ยนแต่น้องๆบอกว่าไม่เล่นไปมาคืออยากเล่นนะครับตัวเองก็เคยดำน้ำบ่อยแล้วไงก็เลย ปล่อยให้น้องๆเต็มที่เป็นหน้าที่เป็นคนเฝ้าของ ดีกว่าครับก็เดี๋ยวลำดับบรรยากาศวันนี้ไปกับการเดินทางมาของผมนะครับเป็นน้องๆว่าไง
เนี่ย ไป เป็นมือกล้องวาดเรื่องให้
บิกินี่พอเวลาจะถ่ายทีก็ทำอายเนี่ย
ฮะ
พอจะถ่ายอย่างบิกินี่ทำวิ่งแอบไปแอบมาเนี่ยน่ารำคาญ
เออ ไปถ่ายรูปให้แล้วที่ถ่ายเนี่ยนี่เลย
เปิดให้ดูก่อนดูความหน้าด้านก่อน
ไปถ่ายแล้วค่อยเปิด
ไม่เปิดไปถ่ายกับแสงดาวสองคนพอ
แน่บ่เอา
ไม่ถ่าย
เพื่อนได้ไปถ่ายรูปไอ้เอ่ยนะ
ฮะ
พี่อันน่าต้องไปถ่ายให้เอ่ย
เดี๋ยวก็หาพี่เราเลยเมื่อกี้เขาเรียกพี่ป่าพี่บอกไอ้นี่มัน <laughs> เป็นคนรับใช้ไหม <laughs> ไม่ใช่ใครเลย
เป็นตากล้องเป็น คนขับรถเป็นนักยกกระเป๋า
คนรับใช้นี่คือหมายถึงพี่ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็เป็นคนจ่ายเงิน
กูเวรกรรม
ทำไมส้มตำมันที่ไทยมันอร่อยจัง
คนตามหน้าตาดีคนเออเนี่ยคนสั่งหน้าตาดีต้องพูดอย่างนี้
ไม่ของอร่อยต้องถามถึงคนทำ
อ่ะ นะเดี๋ยวถามสดาวชอบไหมมาในครั้งนี้ถูกใจไหมครั้งแรกชอบอะไรบ้าง
ชอบ ชอบเพราะว่าแสงดาวมันมักกันไปเงียบเงียบแบบก่อแบบ
ใครเดี๋ยวจะพาเข้าป่าแสงดาวใจเย็นเดี๋ยวพี่จะพาไปอยู่ในป่า
เอาจริงไหม
อ่ะจริง
ป่าไหนอะ
ที่แม่สอนไอ้เอ๋ย
แม่ฮ่องสอน
มันลีลาเยอะเนี่ยมันจองที่พักตรงไหนที่มันก็เลื่อนไปเลื่อนมาจนไม่ได้ไปสักที่เนี่ย
ไปสิอยากเข้าป่า
รับรองว่าชิลเลย
ตั้งแคมป์อะ
ตั้งแคมป์รถเต็นท์เต็นท์กลางมี
ใช่
พี่ทำห้องน้ำในที่นู่นแหละโฮมสเตย์ไว้แล้ว โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอเราในการเดินทางกันต่อแต่ว่าอันนี้อาจจะอยู่ที่พัทยาหนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางขึ้นเหนือแล้วแต่ว่าค่ำไหนนอนนั่นตาม step การเดินทางของผมนะครับ ทุกคนนี่มาดูบรรยากาศริมทะเลครับเจ็ตสกีนี่ร่อนอยู่ตรงนี้เลยครับริมหาดนั่นนะเท่จัดนะครับคนที่ขี่ก็มันครับแต่อันนี้คือเท่กว่านะครับ ร่อนคล้ายๆกับ ร่มนะครับลงที่บริเวณริมหาดนะครับนี่โอ้ยดูทุกคนที่มีทีมงานรับนะลองดู โอ้สุดจัดโอ้โห แล้วหัวผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยได้เว้ยลมมันแรงอ่ะอ๋อนี่ ลงตรงนี้ <laughs> รอดไม่รอดก็รอดครับเนี่ยทุกคนแจ๋วมากอ่ะนะครับอยากเล่นเลยมันคล้ายๆกับพารามอเตอร์เลยแต่ว่ามันใช้แรงลมเป็นหลัก นะครับลองดู นี่คือบังคับ1คนนะครับแล้วก็จะมี ผู้โดยสาร1ท่านนะครับแล้วก็ลงด้วยความสวัสดิภาพนะโดยทีมงานนะครับจะมีวอลคุยกันว่าจะลงตรงไหนยังไงอะไรดี step การมาเที่ยวที่เกาะล้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับสุดยอดมากเลยมีโอกาสก็ลองมาดูครับผมว่าไม่น่าพลาดนะครับถ้าเกิดสมมติทุกคนได้มาครับครั้งหนึ่งนะครับนานๆมาทียิ่งต้องลองเล่นเลยถึงแม้มันจะแพง นะครับ แต่ดูสาวๆตัวผมครับก็อิ่มหนำสำราญคนหน้าเลย อย่าเขินนี่น้องเอ๋ยเราโอ้ยน่ารักจังเลยเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อน้องชาย
<laughs> แสงดาวสนุกนะ จ้านั่งเย็นๆครับเดี๋ยวเย็นๆก็กลับครับ